สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้ซีม่อนพามาเลาะป่ารัฐบาลพี่น้องจ้า อันนั้นกองขี้งัวเด้พี่น้อง ซีม่อนเล่นกับกองขี้งัวกับหมู่ บรรยากาศก็ดีดีๆ 14 องศา ประเทศเนเธอร์แลนด์พี่น้อง แต่ว่าก็มีลมหนาวๆ คือเก่า บรรยากาศใบไม้ร่วง ซีม่อนกับหมู่เลิกเรียนมาก็หาเลาะป่า หนาวเด่น ใส่เสื้อกันหนาว ลมทอพี่น้อง ลมมันนั่นไง มันหนาว ควันนั่นไง ความหนาวออกจากปากพี่น้องจ้า สนุกสนานกับกองขี้งัว ไปไปไป เล่นได้หมดมื้อละกองขี้งัวกองนี่ ไปไป พุ้นแล่นไปแล้วพี่น้อง แดดก็ดีดีๆ ท้องฟ้าก็แจ่มใส พุ้นเด็กน้อยมาหาส่องเบิ่งต้นไหน ต้นอันนี้มันมีต้นไหน เห็ดอีหยังก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องจ้า เด็กน้อยอยากเบิ่งอยากฮู้ สามีข้อยก็บ้าถ่ายรูป <laughs> แกมักถ่ายรูป ซีม่อนอยากเบิ่งสูงๆ ให้พ่ออุ้ม บอกให้พ่ออุ้มแน่ พุ้นไปแล้ว เด็กแว้น สเต็ป รถมาเด้อ หลบแน่น่ะ รถพะนะพี่น้อง ข้อยก็เว้าผิด จักรยาน โอ้ย ฟ้าวนำลูกคักหลาย ลูกก็ไปเร็วเร็วๆ ข้อยก็ตาลายเด้อพี่น้องจ้า ตาลายนำมันไอ้ ถือกล้องแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอ <laughs> ไปแล้วพุ้นพี่น้อง ข้อยตาลายนำ ไปไปไป ไปก็บ่ถ่าดอก รอในเปียง จะไปหยังไวแท้ บอกให้ข้อยฟ้าวฟ้าวฟ้าว จะฟ้าวไปไส ก็ยังว่าคนย่างถ่ายวิดีโอ ลูกเทวดา บอกแม่ย่างช้าโพดพะนะ เอาไป พ่อกับแฟนน่ะย่างช้า กับหมู่เดินข้างหลังพู้น ซีม่อนใส่สเต็ปเด็กแว้น พู้นจักรยานอิสิมาดอกคันหนึ่ง อย่าฟ้าวไปหลายๆ จักรยานอีกคันหนึ่งมาแล้ว หลบเด้อน่ะ มายังไวเลยเด้อน่ะ หลบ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  หลบแหม่ พุ้นมาแล้วจักรยาน หลบ เออ นั่น โอ้ย ฮู้จักอยู่ตัวนี้ ไปที่นี่ ปุ่นมาที่นี่ก็ลงมอเลยซีม่อน สิ่งเลยแว่นโลด จับดีๆเด้อ ปุ่นไปแล้วพี่น้อง ยังไวเลย ข่อยสิย่างฮอดกับบ่ทัน โอ้ย ลงมอไปแล้ว โอ้ย ยังไวเลยซีม่อนเด็กแว้น เด็กแว้นสเต็ป ฤดูใบไม้ก็ร่วงพี่น้องเอ้ย เป็นสีเหลือง ต้นไม้บางต้นก็โล้น ข่อยก็ลิ้นรัวพี่น้อง <laughs> บอกเรื่องหลายลิ้นก็รัว ถามแม่ แม่ย่างซ่า ต้นไม้โล้นก็ลอกกะลอยเป็นบางต้น ไปไป ปูนข้างหน้าปูนสิมีหม่องลงมอปูน ไอ้แนวอันไอ้แถลกลง ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมให้กำลังใจช่องซีม่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ นั่นละข้างหน้าพูนหม่องลงมอนั่น นั่นละหม่องลงมอ เลี้ยวซ้าย ซีม่อนจะแถลกลงมอให้เบิ่งได้อพี่น้องจ๋า ค่อยเบิ่ง ค่อยเบิ่ง นั่นละ ลงตรงนี้ ลงตรงนี้ นี่ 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 หม่องลงมอตรงนี้ นั่นละ ไหลลงโลด โอเคบ่ โอเค ไหลลงเลย เอา บอกว่าอย่าปากพะนะ เอา <laughs> เอาไหลลง โอเค บายบายพี่น้องแล้วพี่น้องจ๋า ซีม่อนสิแหกลงให้ลงเลยพี่น้อง เอาจี้ หมดไปแล้ว เอาอีกบ่ มา มา อีกรอบ มักคัก บ่ย้านเด้พี่น้อง มักสนุก แฮงแต่เจ็บ แฮงแต่มัก เอา ชวนหมู่อีกแล้ว บอกหมู่ว่าเล่นบ่พะนะ เอาไหลลง ยี่ ปุ่นยังไวเลยพี่น้อง หมู่แล่นตามดากแล้ว ศัพท์บ้านๆ ภาษาบ้านๆ คือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง คำใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า เป็นภาษาศัพท์บ้านๆ พื้นๆ เอาอีกจักรอบ เอาอีกจักตา สิได้กลับบ้านแล้ว หมู่อยู่ดาก <laughs> ขึ้นมอยาก เอาแถลกลงบัดที่นี่สิได้กลับบ้าน เอาเร็วๆ เขาลีลาแท้ เอาแถลกลง สิได้กลับบ้านได้รอบนี้นะ อี ขอบคุณนะจ้า บ๊ายบาย